จะได้เริ่มพิธี
พ่อครับ
ทำขวัญนาค
ครับ
พ่อพ่อครับ
อะไรลูก
นักเลงแถวนี้มองหน้าป๋องครับ
ป๋องไม่เอานะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอไอเสื้อเขียวมันมองหน้าป๋องครับ ไอไอเสื้อเขียวมัน
เฮ้ยอย่าไปยุ่ง
กวนกวนส้นตีนป๋อง
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ป๋องขออนุญาตกัดหูไม่ได้ไหมครับพ่อ
ไม่เอาไม่ใช่ไม้ไทสันไปกัดหูคน
เชิญครับหมอ
ตั้งจิตให้ดีตั้งใจให้ดีกันทุกๆคน
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พ่อครับ
อะ อะไรครับ
พ่อครับ
อะไรลูก
พ่อ
นะโมอะไร
ป๋องอยากกลับบ้านอะ
เอ้ย เดี๋ยวถ้าพ่อทำขวัญเสร็จปั๊บเดี๋ยวพ่อจะซื้อของเล่นในงานให้เองไปเลย
ป๋องป๋องคิดถึงตุ๊กตายางป๋องอะ
ตุ๊กตายาง
ป๋องอยากกลับบ้านนะพ่อ
ไอเด็กเหี้ยจะเล่นตุ๊กตายาง
ป๋องคิด
ทิพหาย
ป๋องคิดถึงน้องน้องเชอรี่ป๋องอะ
กูว่าน้องโนโนริมากกว่ามาเชเชอรี่
ป๋องป๋องอยากกลับบ้านพ่อทำเร็วๆนะครับ
ไม่เอาไม่เอา เออทำเร็วๆนะโมตัสสะภะคะวะอะไรลูกอะไร
พ่อพ่อครับ ป๋องอยากกลับบ้านแล้วอะ
ถ้าเองเบื่อนะหาหาของเล่นลูกหาของเล่น
ครับ อะ
เอาอะไรเล่นอะไรเล่นไปก่อน
ป๋องอยากเล่นรถบังคับพ่อมีรถบังคับไหมครับ
ยังไม่ได้ตังค์เลยจะเอารถมาขับที่ไหนเล่า อะไรอะไรก็เล่นไปก่อนเถอะเออ
อะไรก็เล่นได้นะ
เออขอโทษนะขอโทษนะขอโทษเด็กมันมันไม่ค่อยดีไม่ค่อย
ครับพ่อ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เต็ม
หมอเชิญทำได้เลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไอ้เงี้ยว
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ติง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 
ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอ
อิติมาละกูอิจิมานิตานิคิอิติมานิกะดิกะฟาแอนฟิเลีย
จะขอ อัญเชิญ บัด อัน
โอ้
จะขออัญเชิญ
ย โอ้
เชียวเชียวเชียวจะขอ อัญเชิญสิ่ง
ว้าว โอ้
โอ้ยไปตายโค้งหน้าเลยไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยรถบังคับมึงเหรอ
เสียใจแล้ว
ไอ้หนูขอโทษโทษลูก
ลูก
พ่อ พ่อดูป๋อง
เสียใจ
ป๋อง ไอ้ป๋อง ป๋อง ไม่เอาไม่เอาป๋องแม่พ่อขอโทษป๋องป๋อง ไอ้ป๋อง ไอ้ป๋องพ่อขอโทษอย่าอย่าด้านลูกอย่าด้านไอ้ป๋องอย่าด้านลูกอย่าด้านพ่อขอโทษป๋องมานี่ป๋องไม่เอาไม่เอาไม่เอาป๋องไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็นลูกพ่อขอโทษ
พ่อดูป๋อง
พ่อขอโทษ
ป๋องกลายเป็นเด็กปัญหา
ไม่ไม่ไม่
บ้านอาภัพ
ป๋องป๋องไม่อาภัพป๋องไม่ใช่เด็ก
เฮ้ยป๋องจะต้องไปอยู่
ป๋องเป็นเด็กดี
บ้านพักคนชราบางปู
กูนี่แหละไปไม่ใช่มึงไอ้ป๋อง
พ่ออย่าดูป๋องอะ
ป๋องไม่ดุแล้วจ้ะ
พ่อทำอย่างนี้ทำไม
พ่อไม่ดุแล้วขอโทษ
ผิดไหม
ผิดครับ
กราบเท้าป๋องเลย ไม่เป็นไรนะ ป๋องให้อภัยครั้งนี้ครั้งแรกอย่ามีครั้งสองครั้งสามนะพ่อนะ
ครับ พ่อขอโทษจริงๆพ่อไม่ควรทำอย่างนี้กับป๋องเลย
ไม่เป็นไรครับ ป๋อง รักพ่อที่สุดเลย
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมครับ
ครับ
พ่อ
ดีกันแล้ว
นี่ดีแล้ว
โอเค
ดีถ้าถ้ามันนอนอย่างเงี้ยแสดงว่าสงบ
สงบแล้ว
ผมจะได้เต็มที่
ตามสบายครับ
สาธุข้าพเจ้าจะขอ
อันนี้
อัญเชิ
อันนี้ โคตรเท่เลยพ่อ
ญ อัญเชิญเท
แน่แน่ แน่แน่ เออ
เทพยานี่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 
นี่ พ่อเท่จัดเลยครับนั่น
อาจารย์จะโตตายจะใส่เฮีย โอ้ย
พ่อครับ
ขยันจริง
พ่อครับ พ่อเอาหูมามานี่หน่อย
อะไรลูก
คุยกันสองคนพ่อลูกนะครับ
อ่ะได้
ป๋องปวดเยี่ยว
แล้วมึงไปอั้นมาจากบ้านทำไมมึงไม่ฉี่ข้างทุ่งข้างทางไปก่อน
ตอนนั้นมันไม่ปวดครับป๋องปวดตั้งแต่ขามาแล้วป๋องเอาหนังยางรัดไว้ตอนนี้หนังยางขาดแล้วครับ
โอ้โห ไอ้ป๋อง
ไม่ไหวแล้วครับพ่อ
ตรงไหนเหมาะตรงไหนสม ฉี่ไปก่อนอย่ากวนพ่อทำงาน
ได้ ขอโทษครับ
โอเคนะ
ป๋องจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังครับ
โอเค
ครับพ่อ
สาธุสาธุสาข้าพเจ้าจะขอยกมือขึ้นไหว้พระอัญเชิญเทพ
เรียบร้อยนะครับ
พยดาฝนตกเหรอ ได้ข่าวว่ามรสุมเข้านะฝนตกใช่ไหมล่ะลงมาประทาน วาจา
ไอ้หมอ
แค่ชุ่มคอดีแท้
ฉี่ไอ้ป๋อง
ว้าย ป๋อง
ครับพ่อ
เป็นเบาหวานหรือเปล่าลูก ทำไมไปแล่มไปแล่มลิ้นนะ
ไม่รู้เหมือนกันพ่อไม่รู้เป็นเบาหวานหรือหนองในครับ
ไอสัตว์เดี๋ยวจะมาติดกูเข้านะเนี่ย
ไม่ <coughs> ป่องไม่ได้แล้วครับ
อืมอย่าดื้อนอนลุกนอนไอ้ป๋องนอน
ครับ ไม่ไม่มาโอเคครับพ่อ
นอนลุกนอน สาธุสาสาธุสาข้าพเจ้าจะขอยกมือขึ้นไหว้
ป่องช่วยพ่อพนมมือนะครับ
อ๋อมือหมอไม่ว่างเหรอ
มือหมอไม่ว่างจ้ะ
<laughs> ลูกช่วยเชิญครับ
ว่าสาธุสะสาธุสะยกมือไอ้ส้นตีนนี่ยกตีนแล้วไม่ใช่มือลูก
ปองครับปืนป่องไม่ว่างนะครับ
ไม่เอานะลูกนะ
ครับ
ป๋อง
ครับ
สาธุสะว่าสาธุสะยกมือขึ้นไหว้พระ
อุ้ย อุ้ย
อะไรป๋อง อะไรป๋องเป็นอะไรลูกอะไรอีกแล้ว
เฮ้ย พ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เป็นอะไรป๋อง
เอาหูมานี่เอาหูมานี่
รู้กันสองคน
ป๋องปวดขี้
โอ้โห
พ่อครับ
ครับ
พ่อครับ
ครับ
ตุ๊กตุ่นจะออกตูดป๋องแล้วครับ
ไม่ไม่ไอ้โด
พ่อ
เอาตุ๊กตุนเก็บไว้ข้างในก่อนแล้ว
โอ้ย
อย่าเพิ่งออกมาตอนนี้เฮ้ย
โอ้ย ปวดท้องร้องโอ้ย
คน คนในงานนี่มึงปวดท้องขี้มึงไม่ได้ออกลูก
โอ้
ไอ้ป๋อง อันไหมลูก
โอ้ย
สาธุข้าพเจ้าจะขอ
รีบทำเลยครับหมอ
โอ้ย โอ้ย
ข้าพเจ้าจะขอ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้ป๋องมึงไม่ต้องไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูจะกูจะขี้แทนมึงแล้ว ขออัญเชิญเทพยดาโปรดจงลงมาสถิตณสถานที่แห่งนี
โอ้ย อุ้ย อ๋อ้
ขออัญเชิญ
อ๋อ พอครับ
ครับ
พอหูมานี่
อะไรลูก
ป๋องขี้แตกครับ
โอเค อุ้ย
พ่อครับ ป๋องขี้แตกครับ
ป๋อง
ครับ
น่าเกลียดสุก
ป๋องขี้ครับ เอาไว้ไหนครับพ่อ
ไอ้ป๋อง แขกเรือเขาเยอะแยะเต็มงาน
พ่อไปครับ
มึงจะขี้ก็
เอาไปพ่อ
ไอ้ป๋อง
เก็บไว้ไหนแล้ว
เฮ้ยหมอ
หมอ หมอกินขี้ลูกหมอ
โอ้โห พ่อก็ไม่บอกทีนี้ไปงานไหนไกลห้องน้ำไม่ต้องห่วงนะครับพ่อ พ่อแดกขี้
โอ้ยตายแล้วพ่อหมอโอ้มีเขียวด้วยโอ้ย
แดกไปเต็มเลยพ่อ พ่อครับมุมปากหน่อยครับพ่อ มุมปากนิดนึงครับ
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วมันคืออะไร
อะไรครับ
เราเอาไมโลมาเล่นทุกงาน อันนี้ไมโลใช่ไหมที่เอามาเนี่ย
เออ
อันนี้คือไมโล
เออขี้จริงครับ
<laughs>
แล้วมึงจะเอาออกทำไมให้มันเลอะ
หมอเช็ดมือก่อนไหมครับ
พ่อ
โอ้
<laughs>
เบนแท้ๆ
ตายพ่อลูกคู่นี้เนาะ
แม่ แม่ ทำไมแม่ไม่มองหมอทำพิธีล่ะ
ไม่เป็นไรลูกแม่ตั้งใจอยู่
แม่นวล
ฮะ
แม่นวลขี้ยังติดขอบปากอยู่เลย
จ้า
ขอทิชชู่เช็ดขี้สักหน่อยได้ไหมล่ะ
พ่อครับ
จ๋าลูก
พ่อคนหรือปอบครับแดกขี้ด้วย
ไม่เป็นไรนะคิดซะว่าสิ่งที่ติดน่ะ
ตายแล้วพ่อหมอ
มันเป็นทองก็แล้วกันนะ
เคลียร์ขอบปากหน่อยเจ้าค่ะ
หมอเอาเทนนิสไคหมอเช็ดหน่อยก็ได้
พ่อ ไหนพ่อหันมาติอุ้ยพ่อขอบปากขอบตูดครับเนี่ย พ่อเอาสายฉีดตูดไหมครับ
โอ้
ไม่ เออ
อ่ะทุกคนตั้งสติตั้งใจจะอัญเชิญและชุมนุมเทวดาณบัดนี้
อ่า
สา
อ่า
ธุ
เอ้ย
เออ
ใครร้องไห้วะ
อะไรจ๊ะ
ไม่ต้องร้องนะพ่อ
อะไร
ไม่ต้องร้องนะครับ ครับ
สาธุสักเค กา เม
เอ้ย ใครร้องไห้วะ
ไอ้หนู ไอ้หนู
ใครร้องไห้วะ
ไอ้ไอ้หนู
ฮะ
ใครร้องใครร้อง
ไม่ต้องร้องนะพ่อ
เออพ่อไม่ร้องพ่อไม่ร้อง
ไม่ร้องนะครับ
พ่อชุมนุมเทวดาอยู่ สาธุสักเค
เฮ้ยใครร้องไห้วะ
เออ
เออ
พ่อครับ พ่อครับ ยายาที่เรามีอยู่แบ่งคุณป้าเขากินมั่งก็ได้นะครับ เหมือนเขาจะเป็นเหมือนป๋องครับ
เออ กูว่ามันจะเป็นโรคติดพันกันนะลูกนะ
ครับพ่อ เพราะป๋องไม่ไม่ไม่แกล้งพ่อแล้วครับสัญญาครับป๋องจะนั่งเฉยๆ
สาธุสักเค กาเมจรูเป สีลิสิคารตเต จันตริเค วิมาเน ทีเพระเต
หมอหมอลูกหมอของขึ้น
ไอ้ลูก นะโม นะโมพุทโธธัมโมสังโฆ
โอ้เกือบแย่ครับ ถ้าเกิดไม่ได้พ่อป๋องแย่เลยครับพ่อ
ขอโทษนะ
เชิญครับ
ลูกผมมันไปแอบสักมา
ได้ครับ
กับอาจารย์แป๊ะ
อ๋อครับผม